สวัสดีครับพบกับเจ้าสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับผมวันนี้มากับรถเก๋ง Eco Car นะครับ 1.2 นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมจะเป็นเจ้า NISSAN ALMERA นะครับ 1.2 V Auto นะครับปี 2012 นะครับจดใช้งานปี 2013 คันนี้เราก็เปิดราคาเป็นแค่ 169,000 บาทแค่นั้นเองนะครับผมผ่อนงวดเป็นแค่ 3,000 กว่าบาทนะครับตลอดอายุสัญญาได้เลยนะครับคันนี้นะครับใครที่หารถเก๋งเครื่อง 1,200 แบบประหยัดน้ำมันนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับมาชมกันเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูรอบคันนะครับแล้วก็ภายในห้องเครื่องครบหมดเลยนะครับผมคันนี้จะได้สีขาวนะครับ สีขาวกระจังหน้าดำนะครับตัดริ้วรอยโครเมียมนะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นหลอดไฟหน้าฮาโลเจนนะครับใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะ ใครที่หารถเก๋งสีขาวงวดไม่แพงนะครับคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับผมมาดูในส่วนของล้อนะครับผมเนี่ยล้อก็จะเป็นล้อกระทะเดิมโรงงาน ตัวนี้เราเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะครับ เนี่ยพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็มีในส่วนของ ไฟเลี้ยวข้างตัวรถนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับผมมือเปิดโครเมียมนะตัวนี้นะสวยๆเลยงวด 3,000 กว่าบาทก็ถือว่า เฉลี่ยต่อวันเนี่ยวันละ100กว่าบาทแค่นั้นเองนะ เนี่ยแล้วก็ท้ายนะครับสปอยเลอร์หลังนะครับไฟเบรกจุดที่3ตรงกลางเซ็นเซอร์ท้าย2จุดนะครับไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมเนี่ยสวยๆใสๆแบบนี้เลย เนี่ยงวด 3,000 นะครับ ย้ำเลยใครที่หาอยู่นะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูภายใน นะครับภายในเนี่ยคุมโทนดำนะครับได้เบาะหนังด้วยคันนี้นะครับเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังดำด้ายแดงให้นะครับกระจกไฟฟ้า เดี๋ยวให้ดูตัวนี้หน่อยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับมีชุดแอร์แบ็ก ตัวนี้นะครับชุดแอร์แบ็ก เลขไมล์130,000 โลนะครับเลขไมล์130,000 โลเกียร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้นะครับเครื่องเล่นก็เครื่องเล่นเดิมเล่น AM FM CD นะครับอาร์คได้หมดเลยนะครับผมตัวนี้ ใครที่หาอยู่นะครับ ได้เลยนะครับคันนี้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็น เนี่ยสวยๆนะครับผม ได้เบาะหนังด้วยนะคันนี้นะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ นี่นะครับผม เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์3สูบ3สูบ12 วาล์วนะครับผมตัวนี้เป็นเบนซินล้วนนะครับไม่เคยผ่านแก๊ส เนี่ย แผ่นเพจนะครับไม่มียิงใหม่นะครับแผ่นเพจเดิมๆนะครับรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับเครื่องเดิมโรงงานด้วยตัวนี้ ได้ไปเนี่ยคุ้มเลยนะครับผมหรือใครที่ หา รถรุ่นไหนอยู่นะครับตั้งงบไว้เท่าไหร่ในส่วนของรถมือสองนะครับหรือหาค่างวดเท่าไหร่นะครับโทรปรึกษาเรานะครับ 0812386699 นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีรับสายครับ